เมื่อก่อนเฮ็ดอีหยัง
หนูบ่เฮ็ดไร่เฮ็ดนาแบบว่าตะกี้พวกหนูสิเฮ็ดนานี่แบบว่าทั้งเซาเขาทั้งไร่เจ้าของพวกหนูสิแบ่งจัดส่วนขายสวนขายของเกษตรนี่หนูก็สิให้พ่อบ้านเก็บเป็นส่วนหนึ่ง
ค่ะ ค่ะของเราก็แปรรูปเนาะ
เพราะว่า ค่ะแปรรูปออกมาค่ะ
ค่ะแยกกัน
ค่ะ
เมื่อก่อนนี่มันกล้วยเราก็มันก็ขายบ่ออก มันไปก็มันก็เน่าบาดทีนี้พ่อค้าเขาก็โกงราคา มันก็ปกติขายหวีละ7 บาท8 บาท บาทได้5 บาทเขาก็บ่ซื้อบาดนี้กล้วย
เวลาเราตากปลาเนี่ยเราก็รู้แล้วว่าเราทำตากใส่กระด้งตากธรรมชาติเหมือนชาวบ้านเนี่ย มันก็แห้งเวลาที่มันมีแดดจัดๆมันก็แห้งแต่ว่า พอหมดแดดแมลงวันมันก็เริ่มเข้ามาเรารักษายาก เราตากแดดไม่รู้ฝุ่นไม่รู้อะไรเข้ามา คนที่เขาจะบริโภคเขาก็ไม่ค่อยมั่นใจนะคะ
บ้านเรานี่มีสมุนไพรอยู่หลาย เพียงแต่ว่าบ่สามารถสินำมาใช้ประโยชน์ได้ คือมีการปลูกไว้ตามบ้านนั้นบ้านละนิดละหน่อย เพียงแต่ว่าบ่รู้จะไปเฮ็ดหยัง
เกษตรกรหลังจากราคายางตกต่ำมันก็บ่มีราคานี่ผู้นั้นก็ปลูกกล้วยผู้นี้ก็ปลูกกล้วยเอาไปเอามากล้วยมันก็เลยล้นตลาดอีก กล้วยล้นตลาดบัดนี้ป้าก็บ่ได้ขายกล้วยอีกเลยก็บ่มีรายได้จากกล้วยแล้วก็ยางก็ได้น้อยนิดเพราะว่าราคามันบ่ดี
แต่ก่อนเราทำไร่ทำนาทำมันสำปะหลังเวลาเงินไม่มีเราก็ยืมมาให้ลูกเรียนหนี้สินเรายังท่วมหัวเพราะว่าก่อนผลผลิตเราออกอ่ะร้านค้าเราก็เซ็นใช่ไหมทุกอย่างแล้วหนี้สินเราก็เพิ่มพูนขึ้นแบบลูกไม่มีเราก็ต้องยืมพอผลผลิตเราออกเราค่อยจ่ายหนี้สินทั้งหมดมันก็ติดลบ
เด็กนักเรียนของโรงเรียนตชดบ้านนาชมภูนี้เป็นเด็กที่ด้อยโอกาส พ่อแม่หย่าร้างกันอยู่กับตากับยาย บางคนก็พ่อแม่รับจ้างรายวันอยู่ในละแวกชุมชนที่มีฐานะยากจน
ว่าเมื่อก่อนป้ากับลุงปลูกกล้วย ก็รู้สภาพของชาวสวนที่ปลูกกล้วยน่ะมันลำบาก พอลุงเขาป่วยเป็นอัมพฤกษ์มั่งนู่นนี่นั่นป้าก็ท้อเยอะอยู่ท้อจนจะเลิกทำนั่นแหละ ปกติป้าไม่มีเงินในป้าก็ต้องกรีดยางกว่าจะได้ขายยางนะแต่ละรอบแต่ละรอบไปเซ็นกับข้าวละเป็นหนี้เป็นสินตามร้านค้าละ แต่ก็ ลูกเขามาแล้วเขาก็บอกว่าแม่ไม่ทำแล้วแม่จะทำอะไรเราจะอยู่จะกินกันยังไงหารายได้จากไหน ก็เลย ท้อมั่งถอยมั่งสู้มามั่ง ก็เลยมาถึงวันนี้แหละ
ถ้าเรามาแปรรูปกล้วยนี่คือรอบหนึ่งสมมุติว่าเราซื้อวัตถุดิบแค่ 2,000 เราได้ 4-5,000 เรามาหักค่าใช้จ่ายค่าอะไรจะเป็นกำไรเกือบ 3,000 บาท แต่ถ้าเราเอาลงเยอะๆ 300-400 เนี่ยเราได้ถึง 10,000 บาท เราก็มาหักค่าต้นทุนเราออกเนี่ยก็แบ่งสมาชิกเราก็แบ่งกันบางทีก็ได้ถึงคนละ1,000 บาทต่อรอบอะค่ะตอนนี้ตลาดเราก็ส่งที่เราดูว่าพวกชุมชนมัน คนพลุกพล่านอะค่ะพวกร้านก๋วยเตี๋ยวอาหารตามสั่ง ตอนนี้ลูกสาวแกทำโรงพยาบาลเนาะอยู่ยุพราชแกจะเอาเข้าสหกรณ์โรงพยาบาลอยู่ 2-3 แห่งพอส่งปั๊บเขาก็จ่ายบิลเรามาเลยเงินสดอย่างเงี้ยค่ะตรงนี้จะเป็นหลักเพราะว่ามันกล่องใหญ่เดี๋ยวนี้ก็ทางออเดอร์ทางกรุงเทพก็สั่งมา20 โลแต่กล้วยเราไม่มีหมดแล้ว <laughs> ก็เราบอกว่าเหลือรอต้นเดือนรอกล้วยรอบนี้ออกต้นเดือนเขาจะส่ง
ถ้าเป็นแต่ก่อนก่อนที่ยังไม่มีโดมเนี่ยพี่มาตั้งกลุ่มแรกๆนี่พี่ยังงงอยู่ว่าเราจะทำยังไงเพราะว่า ราคาตู้อบตัวหนึ่งนี่แพงมากนะครับผมถึง 200,000 300,000 บาท ตอนนั้นที่เราเริ่มทำลูกประคบแรกๆนะครับผม แต่พอโดมเข้ามาพี่ เหมือนสวรรค์ให้มาเลย เพราะจะเริ่มต่อยอดอะไรได้อีกเยอะมากเลยครับผม สูตรนี้เป็นสูตรที่อาจารย์ที่วัดโพท่านให้มาแต่ท่านให้เป็นสูตรสดมาพอมีโดมปุ๊บก็กลายเป็นแห้งแล้วก็ขายได้ง่าย
โดมนี้ ทีแรกก็จัดสร้างให้สำหรับชุมชนพอเราเห็นสร้างในพื้นที่โรงเรียนเราก็เลยบอกว่าเราสามารถบูรณาการหรือจัดการเรียนการสอนได้ คือสามารถต่อยอดให้เด็กได้เรียนรู้ สร้างอาชีพให้เด็ก สิ่งที่เด็กได้ก็คือหนึ่งละได้ฝึกอาชีพ มีอาชีพติดตัว มีรายได้ระหว่างเรียนเผื่อไปภายภาคหน้าเด็ก กลุ่มที่เราอบรมให้เนี่ย เขาไม่ได้ศึกษาต่อเขาไม่ได้เรียนต่อแต่เขาก็สามารถที่ว่าจะแปรรูปกล้วยโดยใช้ผลผลิตในท้องถิ่นของตัวเอง เป็นการสร้างอาชีพของตัวเองในอนาคตได้นะครับอย่างน้อย 2-3 คนที่ได้จากตรงนี้ก็ประสบความสำเร็จแล้วครับ
ท่านให้โดมมาเนี่ยเหมือนท่านให้เบ็ดมาป้าก็ต้องขยันหาเหยื่อขยันไปตกเบ็ดแหละปีที่สมเด็จท่าน เสด็จมาเยี่ยมโรงเรียนตชดเนี่ยคุณครูใหญ่เขาก็เลยเสริมขึ้นมาว่าชาวบ้านนะปลูกกล้วยไม่ได้ขายพ่อค้าไม่มารับซื้อพระองค์ท่านก็เลยว่าอ้าวถ้างั้นจะทำยังไงล่ะก็เลยรับสั่งกับ ราชการทั้งหลายนั่นแหละก็จากนั้นมาก็ให้โดมมาก็ให้มา1 อันที่โรงเรียนเราก็ไปศึกษาเรียนรู้ที่นั่น
ถ้าเปรียบเทียบจากแต่ก่อนถือว่าโอเคขึ้นนะคะทุกอย่างมันไปในทางเชิงบวกขึ้นแม่มีกำลังใจในการทำงานเพิ่มขึ้นเราทำให้เขารู้สึกว่าเขาได้รายรับมากขึ้นมากกว่ารายจ่ายเงี้ย มันก็ค่อนข้างดีค่ะ
ผลผลิตของเราคือแบบว่าเราเอาไปขายที่ไหนเราก็พูดได้เต็มปากว่าของเราผ่าน GMP ผ่านความสะอาดถูกต้องลูกค้าก็จะเชื่อมั่นได้ว่าเขาจะนำไปบริโภคไม่เกิดอันตรายต่อสุขภาพ พระองค์ท่านให้มาแล้วเนี่ยต่อยอดให้เราแล้วแค่เราเป็นแรงงานเป็นแรงใจที่จะทำให้พระองค์ท่านเห็นว่า ที่เอาไปให้อ่ะพระองค์ท่านจะไม่ได้เสียกำลังใจเปล่าเพราะว่าอย่างน้อยก็มีกลุ่มหนึ่งอ่ะของแม่น้อยกล้วยไทยเนี่ยเข้ามาทำให้พระองค์ท่านแบบว่า ได้ต่อยอดได้อะไรอ่ะแบ่งปันกับไอ้ชนบทคือเพื่อนสมาชิกร่วมบ้านที่จะมีรายได้เสริมเข้ามาเดือนหนึ่ง2 รอบ 3 รอบต่อขายวัตถุดิบเข้าให้มาเราอย่างเงี้ย
ดีใจมากครับผมเรามีโรงงานผลิตแล้วนะครับผมความเชื่อมั่นของลูกค้าในบางกลุ่มก็จะสูงขึ้นสินค้าของเรานั้นมีคุณภาพอยู่แล้วเพราะว่าเราทำและก็ใช้มานานชาวบ้านเขาโอเคแล้วแต่ว่าการขายไปออกนอกพื้นที่นั้นบางครั้งต้องมีมาตรฐานนะครับพอเราได้มีโรงงานแล้วเราได้มาตรฐานแล้วนะครับผมก็จะทำให้หาการกระจายสินค้าหรือการขายจำหน่ายสินค้าได้ดีขึ้นได้ง่ายขึ้นครับผมแล้วพอเรารับซื้อผลผลิตต่างๆและชาวบ้านก็จะ มีรายได้ที่มากขึ้นนะครับแล้วก็มีความปลอดภัยในชีวิตที่มากขึ้น
จากวันนู้นถึงวันนี้เนาะตากับยายเนาะ ป้าก็ชีวิตมีความเป็นอยู่ดีขึ้นมีบ้านหลังใหม่อยู่ แล้วก็ต่อไปก็จะมี โรงงานเล็กๆเพื่อที่จะ ครอบครัวจะได้ประกอบอาชีพหาเลี้ยงตัวเองต่อไปแล้วก็ ขยายออกไปสู่ชุมชนคนครอบครัวอื่นๆที่ยังลำบาก จากวันนั้นถึงวันนี้ป้าก็รู้สึกว่า เป็นโอกาสที่ดีที่พระองค์ท่านได้ประทานให้ แก่ประชาชนยังใส่ใจถึงคนอย่าง ตัวเล็กๆอย่างพวกลุงกับป้าเงี้ยคนในชุมชนที่ห่างไกล
สิ่งที่อยากตอบแทนท่านเลยก็ทำอยู่ทุกวันนี้ก็คือจะทำให้ชาวบ้านพึ่งพาตัวเองได้และมีสุขภาพที่ดีและมีรายได้ที่มั่นคงสมกับที่ท่านได้เมตตาพวกเราครับผมคิดว่าใช้เวลาอีกไม่นานนะครับอีกสักปี2ปีหมู่บ้านเราอาจจะเลิกใช้สารเคมีไปเลยนะครับในเขตนี้นะครับผมจะหันมาใช้สมุนไพรและพึ่งตนเองให้มากขึ้นครับผม นี่เป็นสิ่งที่ภูมิใจและอยากตอบแทนท่านในเรื่องนี้มากที่สุดนะครับผม
เนื่องในวาระดิถีเนาะวันดี ที่จะ ถึงวันเกิดของพระองค์ท่านเนี่ยป้ากับลุงก็รู้สึกเป็นบุญที่ยิ่งใหญ่ที่สุดในชีวิตของป้านะ แล้วป้าก็ อยากขอให้พระองค์ท่านน่ะ มีสุขภาพแข็งแรง ให้พระองค์ท่านมีความสุข แล้วก็ มีอายุ ยิ่งยืนนานแล้วก็ ให้พระองค์ท่านอยู่เป็นที่พึ่งเป็นร่มโพล่มไทรของประชาชนคนไทย ประชาชนคนที่ยังลำบากเหมือนพวกป้าเนี่ย พวกป้าก็จะทำดีที่สุด เพื่อพระองค์ท่าน จะได้มีความสุขและขอให้พระองค์ท่านจง ทรงพระเจริญ ยิ่งยืนนานนะแล้วก็ให้พระองค์ท่านมีสุขภาพที่แข็งแรง อย่าเจ็บอย่าป่วย ทุกสิ่งทุกอย่างให้พระองค์ท่านมีความสุขที่สุด แล้วก็ประชาชนคนไทยก็จะมีความสุข
เนื่องในโอกาสวันคล้ายวันพระราชสมภพสมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีข้าพระพุทธเจ้าคณะครูนักเรียนโรงเรียนตำรวจตระเวนชายแดนขอพระราชทานพระราชวโรกาสถวายพระพรชัยมงคล ขอพระองค์ทรงพระเจริญ พระพลานามัยสมบูรณ์แข็งแรงมีพระชนมายุยิ่งยืนนาน เป็นมิ่งขวัญของปวงชนชาวไทยสืบไป